ไม่ต้องต้มไม่ต้องจิ้มไม่ต้องตากและไม่ต้องทอดแจกสูตรวิธีทำหมูกรอบสูตรคอนโดหนังกรอบๆเนื้อฉ่ำๆพร้อมน้ำจิ้มดำหวานสูตรเด็ดใช้เพียงหม้อทอดลมร้อนตัวเดียวมีวิธีทำยังไงไปดูกันครับผมจะเลือก3ชั้นหนังไม่หนาและมันไม่เยอะจนเกินไปให้พี่ๆนำมาโกนขนที่ยังหลงเหลือออกให้หมดก่อนนะครับสูตรนี้จะไม่ต้มไม่จิ้มและไม่ตากพ่อครัวจะนำมาแช่น้ำส้มสายชูเป็นระยะเวลา15นาทีนะครับน้ำส้มสายชูจะไปช่วยกัดกร่อนหนังหมูให้มีโพรงอากาศเพื่อจะให้หนังหมูฟูและกรอบดีนะครับจากนั้นให้พี่ๆนำชิ้นหมูที่เราแช่น้ำส้มสายชูทิ้งไว้เอามาล้างทำความสะอาดก่อนนะครับแล้วให้พี่ๆนำเกลือมาโปะบนหนังหมูให้ทั่วๆทั้งแผ่นนะครับจากนั้นให้นำเข้าหม้อทอดลมร้อนได้เลยให้พี่ๆตั้งไฟไปที่160 องศาเป็นระยะเวลา1ชั่วโมงอบ30นาที2รอบพออบครบเวลานำชิ้นหมูออกมาพักไว้ให้เย็นตัวลงสักพักพี่ๆจะได้ชิ้นหมูหนังที่แห้งตึงพร้อมฟูมากแล้วครับนำเข้าหม้อทอดลมร้อนอีกครั้งนะครับปรับอุณหภูมิไปที่ 200-220 องศาอบต่อ 15-20 นาทีพี่ๆจะได้หมูกรอบหนังกรอบๆเนื้อฉ่ำๆหนังฟูเหลืองทองแสบตามากแบบนี้เลยนะครับได้วิธีทำหมูกรอบสูตรนี้ไปหมดปัญหาซื้อหมูกรอบกินแพงๆไปได้เลยจะเป็นเด็กหอหรือใครที่อยู่คอนโดสูตรนี้เหมาะมากๆใช้หม้อทอดลมร้อนตัวเดียวดูเนื้อโคตรฉ่ำ แถมยังไม่พอพ่อครัวยังมีน้ำจิ้มดำหวานสูตรเด็ดมาบอกให้ด้วยนะก่อนอื่นให้พี่ๆนำเต้าเจี้ยวเติมน้ำเล็กน้อยนำไปปั่นให้พอละเอียดรอก่อนนะจากนั้นนำน้ำส้มสายชูเต้าเจี้ยวปั่นละเอียดน้ำสะอาดและน้ำตาลกรวดอัตราส่วนที่พ่อครัวขึ้นให้เลย
โคตรฉุน เราจะเคี่ยวแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับเคี่ยวจนกว่าน้ำส้มสายชูของเรากลิ่นฉุนจะจางลงนะครับผมเคี่ยวต่อไปเลย
เคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆประมาณ30นาทีหรือกลิ่นฉุนของน้ำส้มสายชูจางลงจากนั้นให้พี่ๆเติมน้ำตาลทรายขาวและซีอิ๊วดำหวานยี่ห้อนี้เลยนะครับอร่อยมากๆและเคี่ยวต่อไปด้วยไฟอ่อนๆประมาณอีก30นาทีหรือให้สังเกตดูน้ำจิ้มมีความข้นเหนียวยกขึ้นพักไว้ให้เย็นตัวลงได้เลยนะครับต่อมาซอยพริกหนุ่มสีเขียวและพริกจินดาแดงเล็กน้อยนำไปดองในน้ำจิ้มสักพักใครไม่ชอบรสชาติน้ำจิ้มออกเผ็ดนะครับไม่ต้องใส่พริกจินดาแดงนะน้ำจิ้มดำหวานสูตรนี้จะนำไปจิ้มเป็ดย่างหมูกรอบหรือจะเป็นเกี๊ยวซ่าเลิศมากๆลองนำสูตรและวิธีทำหมูกรอบสูตรนี้ไปปรับใช้ดูนะครับฝากเป็นกำลังใจให้พ่อครัวตัวผอมด้วยนะครับบ๊ายบายเลิศมากแม่